นั่น
แม่น อีแข้กัดปาก โอ้ย อีแข้กัดปาก ป๊าดโธ่ ผู้หญิงอีหยังเล่นอีแข้กัดปาก เอ้ย ให้ล่ะ ฮะ
ให้พ่อเบิ่งดูใส่ มันเป็นตัวจั่งใด
เล่นอีแข้ ฮะ ของเล่นอีหล่า ฮะ ใส่เบิ่งของเล่นอีกอันหนึ่งดู ของเล่นอีกอันหนึ่งดูแม่ ฮะ อีแข้กับแก้ ของเล่นน้องเติร์ด ว่ายังหัว ของเล่นของเธอทำไมมันแปลกจังเลย ฮะ ว่ายังหัวจ๋า ย่านอีหยังเป็นคือเขาบ่ลูกฮะ พู้นน่ะ พู้น
แหย่ปากมันเลย
แหย่ปากความ
กัดจูเบิ่งดู เห็นไหม
เออ
กัดจูเบิ่งดู
กัดมือ เออ อีแข้กัดมือ กัดมือแล้ว กัดมือแล้ว อ้าย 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 เอ้ย <laughs> กัดคืนดูลูก กัดคืนดู กัดคืนเลย ไหนกัดคืนนี่ลูก เออ นี่ เก่งเก่ง เอ้ เก่งเก่งเก่ง เย้ เย้ เอ้ เอา อีแข้ อีแข้กัดกับแก้ดูลูก อีแข้กัดกับแก้ดู อีแข้กัดกับแก้ อ่ะ อ่ะ อีแข้กัดกับแก้ กัด
กับกับ
งับเลย งับ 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 เอ้ย เอ้ย จั่งใด เฮ็ดจั่งใด กัดอีกับแก้เด้อบัดทีนี้ ฮะ กินกับแก้เลยลูก งาบเลย งาบเลย เฮ้ย หมาเอ้ย ของเล่นเต็มห้องอยู่ พู้นน่ะ ฮอดตับเต่า พู้นน่ะ กัดขาแล้ว เฮ้ย อีแข้กัดขา อีแข้กัดขา งับ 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 เอ้ย เอ้ย อีแข้กัดขาแล้ว เอ้ย เอ้ย ไปไง <coughs> อีแข้กัดขาแล้ว เอ้ย เอาไปเฮ็ดนำอีกอะ เช็ดออกไหม ข้างหลัง หลัง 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 เออ
เห็นเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เลียนแบบหมด
เอามือออก มือออก มันเลียนแบบทุกอย่างนั่นแหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย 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 เย้